พาสาวๆมากิน MK
เราไม่ได้สั่งเส้น
ฮะ
ไอจานสั่งใหม่ให้เด็กๆเลยเส้น หมี่
เมื่อกี้พ่อกินใช่ไหม
ให้เด็กๆอันใหม่
พี่แหวนกินลูกกิน
ไม่ต้องกินนิดเดียวนะกินให้หมด
เออ กินเยอะๆกินเยอะๆมันเล่นอะไรของมันวะ แหวน เออยิ้มก่อนเลย
กินเลยหรือกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
แนะนำหน่อยพี่ฮาน่าอันนี้อะไรเมนูอะไร
เนื้อสไลด์ค่ะ
เนื้อฟอร์ไลท์
เนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์เนื้อฟอร์ไลท์ แล้วก็เป็ดย่างเกาหลี แล้วก็อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เต้าหู้
อ๋อฟองเต้าหู้ แล้วนี่ล่ะลูก เผือกทอด
อุ้ยโบดู
แล้วก็เป็ด มีหยก มีย่าง สุกี้หนึ่งหม้อสองหม้อ
ตัวเผือกเขากินเลือด เรากินเลือด ก็อยากชิมอ่ะ
อะไร เดี๋ยว ถ่ายก่อน ตามธรรมเนียมเราต้องถ่ายเลย ถ้ายังไม่ถ่ายกินไม่ได้เนาะน่าเนาะ ผิดธรรมเนียมเรา ธรรมเนียมปฏิบัติ
ใครพาทำ
ฉันนี่แหละ เว้ย
อะไรร่วง ดีมาแล้วค่ะ
โอเค
เอาลงมา
มาแล้ว มีหยกมีหยก โอเคได้เวลากินแล้ว <laughs>